กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนชาว YouTube ปัญญากรยิบเก่าเนาะค่ะ วันนี้ยี่ก่อนจะพาพี่น้องไปเลาะหาเห็ดนะคะ หาเห็ดหูหนูตัวใหม่นะคะ หน้าตาเหมือนเห็ดเฟฟเฟอริงนะคะแต่ว่ากินได้ สดๆนะคะ จะก่อนจะไปตามหากันวันนี้ไปดูซิว่าเราจะเจอกันไหมเราไปรุ้นกัน ในป่าน้ำแข็งแบบนี้พี่น้อง นะคะ ไปค่ะ มือวีได้เลยค่ะ อือหือ อืม เย็นแบบ ปวดมือเลยอ่ะพี่น้องต้องใส่ถุงมือ โอ้โห เป็นน้ำแข็งอย่างจังเลยค่ะ เมื่อวานก็เดินนะคะเอาไม่ใช่สิเมื่อวานนี้ก่อนไม่ได้มาพี่น้อง ไม่ลงบ้านเลยเมื่อวานนี้นะคะ หนาวมากก่อนรีบมาออกบ้านค่ะ วันนี้ก่อนพาเพื่อนๆออกบ้านอีกแล้วนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะนะ จะเดินมาอะไรรู้ไหม จะเดินมาในป่านี้เผื่อได้ลุ้นเห็ด เห็ดที่เกิดตามขอนไม้อ่ะพี่น้อง อืม นี่ต้นไม้หักตะลักหักข้างหลายหลายพี่น้อง เยอะมากแต่ทำไม เห็ดมันไม่เกิดนะคะอีกอนก็แปลกใจว่าทำไมมันไม่เกิดพี่น้องดูสิ ขอนหักมาเนื่องมาเนิด ก็อึดฟื้นได้พี่น้องบ้านเนี่ย แต่ว่า อันสิมองเขาไปใส่ว่าได้เด้ค่ะ ถ้าผู้ใดมีเตามีหม่องดังไฟ ก็ต้องซื้อฟืนเด้ค่ะ เอ็นเห็นได้หลายจังสี่สิมาเอาไปใส่บ่ได้นะคะ ผิดกฎหมายนะที่รักเอาไม่ได้เลยนะจ๊ะ ต้องซื้อเขาต้องซื้อกับหลวงหรือไม่ก็ซื้อกับ คนที่เขามี สวนต้นไม้อย่างนี้อะเนาะ สิมาแอบกับของเขาบ่ได้เด้ค่ะนี่พีดบักไงเลยนะคะ เมืองไอ เมืองนอกเนี่ยนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างห้ามเอาออกจากป่านะนอกจากเห็ดเขาก็ยังอนุญาตให้เก็บนะ ก็ถือว่าโชคดี แต่ว่าพวก ไม้พวกอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะพี่น้องนะ อืม แค่เจ้าย่างไปฮักกิ้งน่ะกับพิษเราได้พี่น้องไปฮักกิ้งไม่เขา จ้าพี่น้อง เห็ดตัวนี้นะคะยายกรตาม ตามมาดูนะคะว่ามันเป็นตัวไหนนะคะ จะแกะ ออกมาดู แกะไม่ได้พี่น้องมันแข็งมากมันเป็นน้ำแข็งจ้ะ เนี่ย มันเป็นตัวเป็นยาหรือเปล่านะคะ เออ เอาความงามมาฝากเด้อค่ะ บ่รู้ว่า นะคะ ตัวนี้มันเป็นยาหรือเปล่าเนาะ อ่ะไปดูตัวใหม่ค่ะ พี่น้องเราเบิ่งโซนนี่ไม้หักตะลักหักพังหลายหลายจ้า ย่างไปใส่มีแต่ไม้หักแล้วก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ พี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาเขาเจ้าก็สิมาซอยเอา ไปทำประโยชน์ด้วยเนาะ รู้พี่น้อง แต่ก่อนโน้นเขามาหาเห็ดขอนจ้ะ แต่ว่าก็บ่มีหยังแปลกพี่น้องหุ่นต้นน่ะกำลังสิล้มบักใหญ่เลยพุ่น บ่มีเห็ดเกิดแปลกดีพี่น้องเออ ตาแต่มันเมืองไทยฉันว่าเห็ดขอนแต่ละขอนนี่เนาะ ดูพี่น้อง ไม้หักตะลักหักพังหลายแห้ง ตอนนี้ยายกรตามหาเห็ดนะคะตามหาเห็ดตัวหนึ่งซึ่งยายกรเพิ่งสิเจอนะจ๊ะ เพิ่งสิรู้ว่ามันกินได้นะคะ มันเป็นเห็ด หูหนูคือกันจ้ะพี่น้องเอ้าสองมือตกจ้ะ อ่า หน้าตามันสิคือ คล้ายกับเห็ดสมิทริงหน้าตามันคือกันเลยแต่ว่าข้างหลังมันน่ะ สิเป็นนุ่มๆเป็นฟองน้ำเป็นนุ่มๆ เบิ่งยี่ก่อนเลี้ยวเห็นอยู่ข้างหน้านั่นแม่นอีหยัง แม่นเห็ดโตที่ยี่ก่อนตามหาหรือเปล่านะพี่น้องหมุนไปเบิ่งกันจ้า โอ้ยเนาะ ถ้าพี่น้องหมุนป้าคักๆได้นี่ ไปค่ะแม่นบ่แม่นไปลุ้นกัน แม่นบ่ พี่น้องเอ้ยอุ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 ้ย เอาไปซ่าๆอุ้ย แม่นบ่ล่ะนี่ โอ้ย แม่นบ่พี่น้อง มือเย็นเป็นน้ำแข็งแล้วผู้ขานะ อุ้ย เอาแมนอยู่ตอนนี้พี่น้อง เอาใส่ล่ะเนี่ย เฮ็ดโตที่ยายก่อนตามหาแมนอยู่จ้ะแต่มันคือบ่งามแท้ บ่งามปานนี้บ่เอาเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง โอ้ยโอ้ย เอา กล้องกับนี่ก็บ่ไปนำกันพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งซ่าๆอุ้ย มันแมนอยู่จ้า แต่ว่ามันคือบ่งามแท้ อื อุ้ยพี่น้อง มันบ่งามบัดนี้ก็บ่เอาตัวเนาะ เนี่ยพี่น้องมันสิเป็นฟองน้ำจังเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งน้ำเด้อถอนขึ้นมาก่อน เกิดแตะดนเราเด้อนี่เนาะ นี่ค่ะ หลังมันสิเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง หลังมันสิเป็นคือเห็ดหูหนูนี่จ้า ทั้งหน้ามันสิเป็นคือสมิธริงพี่น้อง เห็ดตัวนี้กินได้นะคะ แต่ว่าคนบ่นิยมกินพี่น้องคนเขาเจ้านิยมเอาไปทำยากันนะคะ โอ้ยค่ะมันงามพี่ก่อนสิเอาไปเฮ็ด จะไปต้มซุปล่องเบิ่งค่ะนี่ พี่น้อง อีก่อนเดินป่าวันนี้เจอเห็ดเหลืองสวยมากเลยค่ะ นี่อย่างนี้ต้องเก็บค่ะเพื่อนๆต้องเอาแล้วค่ะ อยู่สูงนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่ก็มีอีกค่ะตรงนี้อีกนะคะ นี่ค่ะนั่น อืม ค่ะ อย่างสวยเลยค่ะวันนี้ แต่มีไม่เยอะนะคะเห็ดเหลืองมีน้อยมากเพื่อนๆเนี่ย วันนี้มาหาดูเห็ด หูหนูอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่เพื่อนเจอตัวนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ นี่ต้นนี้เกิดอย่างเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆอ่ะ นี่ เห็ดหูหนูตัวนี้อร่อย ถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆต้องเก็บนะคะนี่ มันอร่อยมันเป็นนุบหนึบนุบนุ่มนุ่มนุ่มหนึบหนึบเหมือนกับ เยลลี่มันอร่อยอ่ะพี่น้องเนี่ยไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพื่อนๆต้องเก็บนะถ้าใครเห็นนะ เนี่ยดีมากเลยค่ะเห็ดหูหนูเหลืองค่ะ จ้าพี่น้อง ต้องมาเก็บเห็ดกลับบ้านน้ำเด้อจ้า เห็ดตัวนี้น่ะตัวยี่ก่อนตามหาจ้า อ่ะฟังพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งอย่างจังเลยเนี่ย เนี่ยท้องมันจะเป็นเหมือนเห็ดหูหนูเห็นไหมเพื่อนๆ อันเนี้ยกินได้นะคะ แสดงว่าขอนนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะยังสวยนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านด้วยนะคะที่รัก ค่ะ โอ้ย เป็นน้ำแข็งอย่างจังพี่น้องเอ้ย อืม อืม ต้องเอามีดมา เนี่ยพี่น้อง นี่ สวยๆอย่างนี้พี่น้องต้องเอานะคะ เนี่ย เห็ดชั้นดีค่ะเพื่อนๆเนี่ยยายกรจะถ่ายรูปให้น้ำด้วยค่ะเด้อ พี่น้องขอนนี่ยังงามเลยจ้า โอ้โห นี่ยังสวยอยู่อย่างนี้ต้องเก็บค่ะ นี่ อย่างนี้สมบูรณ์แบบค่ะที่รัก โอ้ยเก็บเลยเนาะ อย่างนี้สวยเลยค่ะ โอเควันนี้เราได้กินน้ำซุปเห็ดแล้วนะ น้ำซุปเห็ดหูตัวนี้เราได้กินแล้วค่ะวันนี้เจอแล้วได้กินแน่นอนนะคะ เอา ถือโอกาสเจ็บก่อนนะคะเด้อ มันแข็งพี่น้อง พี่ก่อนต้องเอามีดมาฟันเอานะคะ แข็งแห้งพี่น้อง โอ้ยอย่างสวยเลยค่ะ เนี่ยขอนนี่งามแห้งพี่น้อง ขอโอกาสเจ็บก่อนได้จ้าพี่น้องดูดิยายกรโชคดีอ่ะ ยายกรเจอเห็ดนางฟ้ายักษ์อีกแล้วเจ้าค่ะ นี่ ปาดทำไมจะมันได้อ่ะ โอ้โหบลมดอมเธอ เดี๋ยว ต้องหาวิธีเอาเห็ดละ อุ้ย พี่น้องออกมาแล้วหนึ่งดอก เห็ดนางฟ้ายักษ์เจ้าค่ะ โอ้โหพี่น้องได้เป็นหม้อเงาเนี่ยได้เป็นหม้อเลยจ้า เฮ้ย นี่ค่ะนึงข้างใต้นี่ เนี่ย อุ้ยขอโอกาสเจ็บก่อนนะพี่น้องมันเจ็บยากอ่ะ ยายกรขอโอกาสเจ็บเห็ดก่อนนะยายกรเจ็บยากจ้าสูงค่ะค่ะพี่น้อง บ่หลายค่ะได้ซ้ำนี่แหละค่ะ แต่ยายกรจะ เอาไปทำกินนะคะกินสดๆอย่างนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวยายกรจะไปทำกับข้าวเอาไปเขาคั่วกันเด้อค่ะบันนี้เด้อ ได้วัสดุดิบแล้ว เราไปทำน้ำซุปกันนะคะน้ำซุปเห็ด น้ำซุปเห็ดหูหนูตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวยายกรสิลงซื้อให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับเห็ดหูหนูตัวนี้ที่ก่อนตามหาในมือนี้ค่ะ กินได้นะคะพี่น้องเป็นเป็นเป็นยาด้วยค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ค่อยนิยมกินกันนะคะเขาเจ้าเอาไปทำยุกยาท่านั่ง ได้กินได้นะคะเดี๋ยวยายกรจะไปทำน้ำซุปไปค่ะเพื่อนๆ เห็ดหูหนูหน้าตา ไม่สวยนะคะ แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวไปทำน้ำซุปกัน เรามาชิมดูซิจะอร่อยไหม นะคะ นี่เห็ดหูหนูตัวใหม่ที่เราค้นเจอนะคะ ไปทำน้ำซุปกันค่ะเพื่อนๆล้างลงหม้อเลยค่ะ นะคะ นี่หูหนูเหลืองด้วยค่ะเพื่อนๆหูหนูเหลืองด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ จ้าพี่น้อง นี่คือเห็ดหูหนูตัวใหม่นะคะนี่ ตัวเขาค้นพบมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนสิลงซื้อให้เด้อค่ะเด้อเห็นหน้าจำนี้นะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวก่อนสิพาพี่น้อง มาชิมเห็ดหูหนูตัวใหม่ที่ หน้าตาไม่สวยนะเพื่อนๆนะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ หลังมันนะคะ นี่ เขาประคอยนิยมกินสดกันนะคะแต่มันกินได้นะคะ ส่วนมากเขาจะนิยมทำยากัน แต่วันนี้อยู่ก่อนเอามากินสดๆนะคะเพราะมันกินได้เอามาต้ม ทำเป็นซุปเห็ด ใส่ขิงเพื่อสุขภาพมันเป็นยาชั้นดีด้วยพี่น้อง มันเป็นตระกูลของสมิธลิงนะคะแต่ว่าสมิธลิงนี่ ข้างหลังมันนี่มันสิเป็นแห้งๆมันเปิ้นสิว่าเป็นฉ่ำจังสี่นะจ๊ะมันสิเป็นแห้งๆแต่ตัวนี้มันฉ่ำนะคะเหมือนเห็ดหูหนูไปเลยนะคะ บ่มีกินหยังจักอย่างนะคะ ร้อนนะคะ แล้วก็นี่ก็เห็ดหูหนูเหลืองตัวใหม่ ตัวนี้อร่อยมากนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นนุ่มหนับเหมือนเยลลี่ อ่ะมาชิมกันค่ะ มันหวานพี่น้อง อืม อร่อย อืม มันไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติอะไรทั้งสิ้นนะเพื่อนๆนะ เหมาะสำหรับที่จะไปใส่ยำ ไอ้ก้อนเขาบอกเลยนะ ใส่ยำใส่แกงจืดนะคะสดๆอย่างนี้นะ อืม เคี้ยวหนุบหนับ อืม ส่วนตัวเหลืองๆนี่ ตัวเหลืองๆนี่ก็อร่อยไม่เบา อืมอืม อืม ตัวเหลืองๆนี่ยายกรชอบกว่าอร่อยมาก อืม อืม อย่าลืมนะเพื่อนๆ อืมเหมือนนะ ไปเก็บมา กินดูนะเพื่อนๆนะ อืม อืม อร่อย นะคะ อืม สำหรับคลิปวิคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจากลาท่านผู้ชมไปเลยนะคะเด้อเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คอยติดตามดูนะว่ายายกรจะได้อะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ เห็ดหูหนูตัวใหม่ของเรา ใช้ได้นะคะ เห็ดหูหนูลายตัวใหม่ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวลงซื้อให้นะคะเด้อบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ